ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟฟังก์ชันกำลังสองกัน อ๋อ พาราโบลายังไม่จบ อีกนิดเดียว มาดูข้อที่ยี่สิบครับ ทำยังไงดี ข้อนี้ ลืมไหมยัง <laughs> อ่า ใช้สูตรอะไรครับ ถ้ามี y เท่ากับ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c จุดยอดหาจากอะไรครับ x มีสูตรว่า ลบอะไร
ลบ a กำลังสอง
ลบ b ส่วน สอง a
สอง
ลืมยัง
ยังไม่ลืม
อ่า a คืออะไร
เดี๋ยวเจ็ด
b คืออะไร c คืออะไร อ้าว ลบ b b คือใคร
เอ่อลบเจ็ด
b คือเลขเจ็ดหาร สอง a a คือเลข
a คือเลขสาม
สาม ก็เป็นลบเจ็ดส่วนหก อ่า มีสองข้อก็หาค่า y โดยการแทนค่าสมการนี้ ที่ไหนมี x แทนด้วยลบเจ็ดส่วนหกไป สามคูณลบเจ็ดส่วนหกยกกำลังสอง เจ็ดคูณลบเจ็ดส่วนหก แล้วก็บวกกับเลขหนึ่ง ตอบละ เท่าไหร่ครับ เจ็ดกำลังสองเป็น
เอ่อเจ็ดสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าหารด้วยสามสิบหก บวกคูณลบได้ลบ สี่เก้าส่วนหก บวกกับหนึ่ง ยังไงเนี่ยตัดได้ไหม ตัดได้ เอาสามตัดนะ
อ่ะ
สามอะไรได้สามหก
ห้า
สามไปหารสามหกเท่าไหร่ สามอะไรได้สาม สามหนึ่งเป็นสาม สามอะไรได้หก
อ่าสับสอง
อ่า ก็ได้สี่เก้าส่วนด้วยสิบสองนะ คอรนอน่าจะเป็นเท่าไหร่ ส่วนน่าจะเป็นอะไรครับ ระหว่างสิบสองกับหก เอาส่วนเป็นอะไร
เอ่อสองกับหกสอง
น่าจะเป็นส่วนสิบสองแล้วกัน
เอาหกสอง
อันนี้ก็ได้สี่เก้าลบกับใคร ตรงนี้ก็คูณเท่าไหร่ครับ หกต้องคูณอะไรทำให้เป็นส่วนสิบสอง
คูณสอง
คูณสองหารสอง สี่เก้าคูณสองได้
เก้าสิบแปดสิบแปดแปดสิบเก้าสิบสี่ห้าคูณสองเก้าแปด
เก้าแปดแล้วบวกอีกหนึ่ง ต่อเท่าไหร่ครับ
เก้าแปดเก้าแปดลบบวกหนึ่งลบกับสี่สิบเก้าก็หารสิบสอง
บวกหนึ่งก่อน
ห้าสิบส่วนสิบสอง
ฮะ
ห้าสิบส่วนสิบสอง
ไม่ใช่ มันติดลบนะ สี่เก้าลบกับเก้าสิบแปดเนี่ยมันได้ลบสี่เก้านะ แล้วก็บวกอีกหนึ่งต้องลบสี่สิบแปดสิ สิบสองตัดพอดีเลย สิบสองอะไร สิบสอง สี่ สี่แปด ตอบลบสี่ เอาเฮ้ย ผิดเหรอ เจ็ดส่วนหก สี่เก้าลบกับ อืม ลบสี่สิบ สี่เก้าบวกหนึ่งก็เป็น เออ ก็ลบ สี่แปดถูกแล้วนี่ ตอบลบสี่ไม่มีช้อย ข้อนี้ไม่มีช้อยนะ ข้อนี้ตอบลบเจ็ดส่วนหกกับเลขลบสี่นะครับ ผ่าน อ่าเดี๋ยวข้อต่อไปครับ ข้อนี้ข้อใดไม่ถูกต้องนะ ข้อนี้เป็นกราฟคว่ำไหม ข้อนี้เป็นกราฟคว่ำไหม จะหงายจะคว่ำให้ดูที่ไหน
ความ
สัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง
สอง
เออ หน้า x กำลังสองเป็นบวกหรือลบ
ความ ลบ
ต้องเป็นกราฟ
ความ
เออ ไปดูมาแล้วใช่ไหม ครูให้ชีทยัง เออ ครูให้ ครูเอายังไม่ให้อีกเหรอ
ยังครับ ยังครับ
ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ให้อะไรไปวะ ต้องไปทบทวนนะเนี่ย
พาราโบลา อี พี หก
ฮะ
พาราโบลา อี พี หก
พาราโบลายังไม่มีเหรอ
ใครครับ
พาราโบลาไม่มีใช่ไหม
ไม่เป็นพาราโบพาราโบลา อี พี นั่นกันใช่
มีแล้วไม่ใช่เหรอ หลายกลุ่มหลายกลุ่มงงมาก โอเค อาจะหาจุดสูงสุดทำไงครับ ก็ x เท่ากับลบ b ส่วน
ลบ b ส่วนสอง a
สองเอ อันนี้จัดรูปก่อนแล้วกันเพื่อความ ไม่พลาด อ่า เอา x กำลังสองนำหน้า ลบ สอง x แล้วก็ลบหก ลบหมดเลยนะฮะ นี่ a b c เอาจัดการครับ แทนค่าเร็ว
ลบ b
อุ้ย พาราโบลา อี พี หก แล้ว
สองสองหารลบสองเลย หนึ่งเลย ได้หนึ่งเหรอครู
b คือลบสองหารด้วยสอง a เป็นลบหนึ่ง อ่าลบหารลบเป็นบวกได้ลบหนึ่งครับ เพราะข้างบนนี่มันเป็นอะไรครับมันเป็นบวกใช่ไหมข้างล่างมันติดลบอ่ะสองหารสองไปเหลือหนึ่ง ได้ลบหนึ่งส่วน y ก็แทนค่า y ก็แทนค่าเลยตามนี้นะครับลบ x ลบหนึ่งกำลังสอง ลบสองคูณ x คือลบหนึ่ง แล้วหลุดอีกแล้วเหรอ ใครมายิงเหรอวะ มันหลุดว่ะ อืม Wi-Fi หาย หายได้ไงวะ อืมดูต่อครับ อันนี้ก็ลบหกใช่ไหมต้องระวังนะลบหนึ่งกำลังสองเป็นบวกเจอลบข้างหน้ากลายเป็นลบหนึ่ง ลบคูณลบได้บวกสองบวกลบกับหก กลายเป็นเท่าไหร่ครับลบหนึ่งบวกสองเหลือหนึ่งหนึ่งเจอลบหกเป็นลบห้า นั้นจุดยอดอยู่ที่ลบหนึ่งกับลบห้า ข้อไหนถูกครับ กราฟคว่ำนี่ให้สูงสุดหรือต่ำสุด กราฟคว่ำให้สูงสุดหรือต่ำสุด
ความสูงสุด
หงายต่ำคว่ำสูงอันถูกต้องนะฮะข้อนี้ข้อสองถูกแต่ไม่เลือก โอ้แกนสมมาตรอยู่ที่ไหน แกนสมมาตรให้อยู่ที่ค่า x ใช่ไหม
ใช่
x เท่าไหร่
ลบหนึ่ง
x เป็นลบหนึ่งแต่มันบอกว่า x เป็นเลขอะไรเนี่ย x เป็นเลขสองก็ผิดดิเนี่ยเออ ย้ายข้างดิเป็นบวก โจทย์บอกว่าเป็นสองผิดนะฮะ ตอบข้อสองนะครับ ต่อไปครับยี่สิบสาม พาราโบลา y เท่ากับ สอง x กำลังสองบวก เก้า x ลบห้า แกน x มีอยู่สองตัดแกน x มีอยู่สองจุด
กราฟไหนเนี่ย
จุดตัดแกน x แปลว่าให้ใครศูนย์
y ศูนย์
y เป็นศูนย์นะครับก็เลยได้สองเลยฮะ y เท่ากับศูนย์ได้สอง x กำลังสองบวก เก้า x ลบห้าแยก factor เป็นไหม แยกมาครับ
ห้ากำลังสอง ห้าห้าลบนับ
สอง x กำลังสองแยกเป็น สอง x กับ x เอาห้ายังไงดี เพราะท้ายติดลบต่างกันอยู่ห้าแล้วบวกกันได้เก้า
ห้าแล้วที่เหลือคูณกันเก้า
ดูพจน์กลางด้วยนะ
ต่างกันอยู่ห้า ก็ ต่างกันอยู่ห้าบวกกันอีกเก้า เดี๋ยว
ดูยี่สิบสองครั้งเลยเหรอ
ก็ เอ่อห้าห้าห้าไว้ด้านฝั่งขวาและหนึ่งไว้ฝั่งซ้าย
ฮะ
ห้าห้าฝั่งขวาหนึ่งไว้ฝั่งซ้าย
เนี่ยนี่ได้หนึ่งนี่ได้สิบ แล้วเครื่องหมายล่ะพจน์กลางเป็นบวกบวกต้องมาก
แล้วก็
บวกมากคือบวกสิบก็คือบวกห้าลบน้อยคือลบหนึ่ง
ให้ห้า
งั้น x มีค่าเท่าไหร่บ้าง จับเป็นศูนย์ครับ x มีค่าเป็นจากลบเปลี่ยนเป็น
บวก
บวกหนึ่งแล้วก็คูณเปลี่ยนเป็นหารสองแล้วก็
เออลบ
ลบห้าไปนะฮะนี่คือ
ห้า
a กับ b นะครับ นั้น a เป็นหนึ่งสองแล้วก็ b เป็นลบห้า ให้จับลบกันแล้วยกกำลังสอง ได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งศูนย์สี่บวกกับยี่สิบห้าครับ
ฮะ ลบลบเป็นบวก อ่าก็คอรนอเป็นอ่าสอง คูณไขว้ไปได้สิบบวกหนึ่ง ก็เลยกลายเป็นอะไรครับ สิบเอ็ดกำลังสองส่วนด้วยสอง ส่วนสี่ใช่ไหม
ครับ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดได้ร้อย สิบเอ็ดหารสี่เท่าไหร่ครับตรงนี้ มีไหมวะ
ลงตัวด้วยเหรอ
ใช่เหรอ
ลงตัว มันมันไม่ลงตัวมันสี่เหลี่ยมคูณ ไม่ได้ ติด
อ่าสิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดหารด้วยสี่ เฮ้ย จุดตัดแกน x ให้เอา ab มาบวกกัน อ๋อ ab มาบวกกัน โทษที ab มาบวกกัน ก็ต้องเป็นเครื่องหมายบวกดิ ลบดิ ab มาบวกกันนะฮะ a คืออะไร b เป็นลบไปเลยนะครับ คอรนอก็สองไขว้มาเป็นลบสิบในหนึ่ง โอเคนะนี่ได้เก้า เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด หารได้สี่ เอาตอบอะไรครับ มีแน่นอนเที่ยวนี้ เราใส่เครื่องหมายลบทำไมวะเนี่ย อ๋อ นึกว่า a ลบ b ตาลายตาฝาดแล้ว ได้ไหมครับ เฮ้ย ยังหาไม่เสร็จเลยเหรอ ก็ประมาณยี่สิบกว่าๆไงกาแล้ว ข้อสาม <laughs> ไม่ต้องหาละเอียดก็ได้ โอเค ต่อไปครับ อ๋อ อยากได้จุด เอช เค ก็คือจุดยอดนั่นแหละฮะ ax บวก by เอ่อ ax ลบ h กำลังสองบวก k เนาะ อ่า x มีส่วนว่าไงฮะ x ลบ b ส่วนสอง a ได้อะไรครับ a b c ตามนี้ครับ กำลังสองกำลังหนึ่ง แล้วตัวเลข ตอบว่า
สอง A B ก็เป็นบวกยี่สิบสี่กับสามคูณสอง
ได้
หกอ่ะบวกยี่สิบสี่กับอ่าหกหกยี่สิบสี่หก
หกสี่ยี่สิบสี่ลบลบเป็นบวก x ตอบสี่ฮะ หา y สิ y เท่าไหร่ สามคูณสี่กำลังสอง ยี่สิบสี่คูณสี่ แล้วก็บวกกับห้า เอ็ด เป็นเท่าไหร่
อืม
ทำมาครับ
เฮ้ยได้สามครับ
ฮะ สิบหก
ได้สาม
สิบหก สามได้สี่สิบแปด อันนี้ได้เท่าไหร่วะ เก้าหก บวกอีกห้าสิบเอ็ด ลบกันเหลือสี่สิบแปด บวกกับห้าเอ็ด ตอบเลขสามใช่ไหม อ่า นั้น เอช เค H เป็นสี่ K เป็นสามเนาะ อย่างที่บอกครับ
ตอบครับ
x เปลี่ยน y ไม่เปลี่ยนนะ x ลบสี่ จากบวกสี่เป็นลบสี่ y ไม่เปลี่ยนก็คือบวกสามไปเลย กาข้อ อ๋อมันมีตัวเลขด้านหน้าด้วยสามอ่ะ อ่ะ เติมให้เลขข้างหน้าสามอ่ะสามมา ตอบข้อ หนึ่งไปจบครับข้อนี้ พอเข้าใจไหมฮะ
ทำอ่า อืม เออก็เต็มเลยมัน
ต่อไปครับ ข้อนี้เขาบอกว่ามีจุดอะไรฮะ จุดยอดใช่ไหมพาราโบลานี้ จุดยอดสัมผัสกับแกน x สัมผัสกับแกน x แปลว่าอะไรวะ รู้จักไหม สมมติว่าเรามีกราฟมา พาราโบลาแบบนี้แบบหงายแน่ สัมผัสแกน x ยังไงวะ สัมผัสแกน x สัมผัสแกน x อาจจะอยู่แบบนี้ก็ได้จึงอันนี้ เป็นอย่างเงี้ย ไม่ซ้ายก็ขวานะ สัมผัสแกน x ก็คือ y เป็นศูนย์ใช่ไหม x เป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่คำว่าสัมผัสแกน x แปลว่า y เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ ยังไงดีวะ แปลว่าน่าจะเป็นกำลังสองสมบูรณ์หรือเปล่าวะ อ้าวหาหา k กำลังสองสมบูรณ์ครับข้อนี้ ถ้าสัมผัสแกน x แบบนี้นะครับ ก็เป็นอ่า y เท่ากับ x กำลังสองลบ สองหน้าหลังบวกหลังหลังคืออะไร หน้าหลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองกลายเป็นอะไรฮะ หลังคืออะไรพจน์กลางหารสองได้ พจน์กลางคืออะไร
ลดกลางหารสองสี่เอ็กซ์
สี่หารสองได้สองก็บวกสองกำลังสอง
สองสี่หารสองสอง
ลบสองกำลังสองใช่ไหม ใช่ไหมแล้วบวก k ไปใช่ไหมวะ <laughs> แมนบาวา อ๋อ ได้ละ k เป็นสี่จบ ได้ x กำลังสองลบ สี่ x แล้วบวกอะไรครับบวกสี่ มันก็คือ x หน้าคือ x หลังคือสองใช่ไหมพจน์กลางเป็นลบยกกำลังสองนี่เข้าใจไหมเนี่ย ดังนั้นมันก็จะได้จุดคือ y เป็นศูนย์น่ะ x เป็นสอง y เป็นศูนย์น่าจะอยู่ประมาณนี้ จุดยอดอยู่ที่ x สอง y ศูนย์ครับ นี่ ฉะนั้นสรุปว่าถ้ามันสัมผัสแกน x ก็คือกำลังสองสมบูรณ์นั่นแหละหาหลังให้ได้ก็จะได้ค่า k k เดียวตอบสี่ครับข้อนี้ k เป็นสี่นะครับ พอเข้าใจไหมฮะ รู้เรื่องไหม เข้าใจไหม
คู่
งงว่า รู้เรื่องไหม ฮะรู้เรื่องเปล่า โอเคนะ ต่อไปแกนสมมาตรก็คือค่า x x ของแต่ละอันเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่เออนี่ x หนึ่ง นี่ x สองอ่าหาไงนะโหนี่หมูมากเลย ตอบเลยครับ มันจัดในรูปของ y เท่ากับ ax ลบ h กำลังสองเท่าลบ k แล้วเนาะ บวก k เนาะ x คือค่า h x คือค่า h ค่า h ตอบอะไรครับ ตอบอะไรครับค่า h
เจ็ด
x เปลี่ยน y ไม่เปลี่ยน x เลยตอบ
ก็ x หนึ่งก็หนึ่งแล้วก็ x ก็ h เหมือนเดิม
ตอบ จุดยอดนะจุดยอดอยู่ที่ไหน จุดยอดมา จุดยอดตอบอะไร
ศูนย์ สาม ลบสามเหรอ
เอาสามมาจากไหน จุดยอดตอบ ตอบอะไรจุดยอด
x เหรอ หนึ่ง
ไม่ใช่ จุดยอดตอบ
หกหนึ่งแล้วลบหนึ่ง
ลบหนึ่งมาจากไหนไม่มั่วแล้ว
จุดยอดถ้าอันนี้ถ้ามันหายศูนย์เหรอ
มั่วชิบหายเลย ไปเรียนมาใหม่ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย คำว่าแกนสมมาตรรู้จักไหมแกนสมมาตร แกนที่มันแบ่งครึ่ง แกนที่มันแบ่งครึ่งจุดยอดมามันคือ x เท่ากับ h หาจุดยอดได้ไหมถ้าหาจุดยอดได้ก็ x เท่ากับ h ไปเลย ตอบลบห้าดูเต็มตา ต่อไปครับ x สองก็ใช้ลบ a ลบ b ส่วน สอง a b คืออะไร
เอ่อ บวกหกลบหก
โอ้ยต้องให้กระแทกเสียงอย่างนี้แล้วกู ว่าว่าจะสบายสบายนะแม่งให้กูเหนื่อยแล้ว เนี่ย x หนึ่งคือลบห้า x สองคือลบสามต่างกันเท่าไหร่ล่ะจับลบกันดิ
จากกัน สองสอง
จับลบกันก็ได้เป็นลบลบเป็นบวกลบห้าบวกสามได้ลบสองลบสองตอบสอง กาข้อสี่ จำไว้ แกนสมมาตรคือค่า x เท่ากับ h คือจุดยอด x เปลี่ยน y ไม่เปลี่ยนน่ะเรียนมาตั้งเยอะแยะจะจบแล้วยังไม่รู้เรื่องอีก โอ้ย จะส่งให้มึงเลยไม่ไหวแล้ว ไม่รู้จักทบทวนเลยเว้ยฮะ ทบทวนแล้วยังไม่รู้เรื่องอีกนะ